ยกสุดท้ายครับ แดง เพชรแสนสุขโชติบางแสนน้ำเงินอำนาจเดช ศิษย์นายกโมท ก็เพราะว่ายกนี้เป็นยกชิงดำนะครับแบบน้ำเงินมีภาษีกว่าเล็กน้อย ครับแต่น้ำเงินก็ยังเดินนะครับ แข่งกันไปก่อนก็ปั้มตี กองเชียร์มุมแดงนะครับเพชรแสนสุข โชติบางแสน กองเชียร์มุมน้ำเงิน อำนาจเดช ศิษย์นายกโมทนะครับ และบนเวทีครับ แต่นี่ก็โอเคต่อยจริงๆมวยคู่นี้ก็ต่อยกันเพียงแต่ยกสุดท้ายแล้วก็ทำกันคนละหนัก พอประมาณหอมปากหอมคอเนี่ยแหละครับ ก็ ถึงจะไม่นานนะ นี่แหละครับ โอเคครับให้ดูเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับกรรมการก็เรียกมาเจอกันกลางเวที อ่าแล้วก็แลกแข้งคนละทีนะครับอ้าวก็ยังดีครับอ้าวระฆังหมด ไม่รู้ใครนะครับก็ต่างคนต่างมั่นใจ อันนี้ก็ต่างคนต่างมั่นใจเดี๋ยวลองดูครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจถ้าเกิดคู่ขี้อย่างนี้จะรวมคะแนนนานเป็นพิเศษผมเดาเอานะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าขาดนี่สบายนะครับ อ่า ดูครับ แม่มันคู่ขี้กรรมการคงดูคะแนนนานครับ เอาแดงครับ เอาชูผิดมุมครับ โอ้ย โอ้ยผิดมุมโอ้ยชูผิดมุมครับ โอ้ยโยงแล้วครับ เฮ้ยชูผิดมุมทีแรกชูมุม ทีแรกชูมุมน้ำเงินแล้วหันมาชูมุมแดงนะครับ งงนะครับเอาดราม่าอีกแล้วครับ